เด้อ เราจะหยุดรถไฟเอาไว้ย่อด้วยมือเปล่า ต้องซื้อตั๋วด้วยเหรอ ซื้อเดินทั่วไปเลยนะ
จะได้ซื้อทีเดียว
ซื้อเลย จังหวัด
จอมเอ็มมาไหม
ไม่รู้
คุย
ฮะ
ไม่อธิบาย
รถไฟมารถไฟมาหยุด
เดี๋ยวเอาผ้านี้ไปเก็บก่อน
เอาเราเข้าไปได้เหรอ นี่ไงเข้าไปนี่ไง บอกนี่ แล้วทำไมมันโยกอ่ะ เก้าอี้โยกอ่ะ เก้าอี้โยกได้ เข้านี่เหรอ
นี่ยังไม่เก่า เป็นที่ก่อน
นี่คือสถานีรถไฟเก่านะครับ เรามาเยี่ยมชมสถานีรถไฟเก่า
เสียงหลอนมากเลย
นี่เราจะขึ้นไป
เอาดีๆ น่ากลัว
เราขึ้นไปไม่ได้นะครับ เราต้องย้อนกลับมาอีกด้านหนึ่ง
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นรถไฟเก่านะครับ รถไฟเก่าไม่ไม่ใช่รถไฟรางคู่นะครับ นี่ก็เป็นรถไฟรางคู่
ลงไม่ได้ ลงทางนู้น ต้องลงทางเดิม
นี่คล้ายๆจะเป็นซองจดหมายใช่ไหมใช่นะครับ
ไม่คล้ายหรอกใช่เลย
เราก็จะไปโบกี้ต่อไปนะครับ ก็เหมือนรถไฟรางคู่นะครับ นี่เราก็จะขึ้นไปเป็นช่างใช่ไหม ช่างเถอะ นี่สงสัยนี่จะเป็นหัวรถไฟนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหัวรถไฟดูสภาพแล้วน่าจะเป็นหัวรถไฟ ก็น่าจะเป็นรถไฟรางคู่เหมือนเดิมอีกนะครับ
มันล้างคู่อะไรวะ
หัวรถไฟรางคู่ เขาปิดไว้นะ สังเกตนะพี่น้องนะรถไฟยางรั่วอีกแล้วครับนี่ เหลือแต่เหล็กแล้วครับยาง
ล่าสุดคุยกับรถไฟ
ยางรั่วไปแล้ว นี่เราไม่ได้บอกเลขนะครับหาดูเองแล้วกัน อ๋อตรงนี้มันคือส่วนที่เขาเปลี่ยนหัวเหรอ
ใช่
อืมสงสัยมันจะเป็นวงกลมนะครับตัดครึ่งไปหน่อยนึงก็มี
โอ้สมัยสิบสี่สิบห้าพี่ยกเล่นเลยได้เนี่ย
นี่สังเกตรถไฟนะครับยางจะไม่มีนะครับเขาถอดออกไปหมดแล้ว ส่วนมากเขาจะถอดยางออกไปแล้วเนาะ ละแวกนะครับไม่ใช่เมืองละแวกนะครับนี่คือละแวกรถไฟนะครับ อันนี้ไม่เหลือแม้กระทั่งยางนะครับไม่เหลือแม้กระทั่งเหล็กถอดออกหมดเลยนะครับล้อนี่ครับ เราพามาชมนี่คือ เหมือนกับ อะไรก็ไม่รู้ครับดูเอง นี่ป้ายสต็อปนะครับอ่านได้อยู่ เราจะไปต่อนะครับข้างในนี้ไม่มีอะไรปลอดโปร่ง เรามาเจอรถไฟรางคู่อีกแล้วครับ ก็เหมือนรถไฟรางคู่
รอแล้วนั่นไง
เราจะเบรกทำการเบรกรถไฟไว้นี่ หยุดแล้วรถไฟหยุด นี่คือ
ยังทำงานอยู่เลยนะมันหมุนอ่ะ
สีเหลือง รถไฟนะครับ
อ๋อ ฮะ จำรู้ได้ เข้าเลยนี่
เข้าประตูนี้ได้นะครับเราจะไปดูไม่รู้จะพาไปตรงไหน เรารู้สึกว่าเย็นๆ
เสียงหลอนมากเสียงหลอนมากแบบ หนังเอกน่าจะต้องเออ อะไรนะ พูดอวดผี
นี่เราเจอรถไฟ นะครับรถไฟเก่าแก่ของที่นี่นะครับออสเตรเลีย เสียงคือ เอามีรถโฟล์คลิฟต์ด้วยนะครับ เราไปต่อนะครับ เรามาเจออีกห้องโถงหนึ่งแล้วนะครับ
หัวเสียงชัด
ห้องโถงนี้ก็จะเป็นห้องซ่อมนะครับ โดยทั่วไปข้างในนี้ก็จะปลอดโปร่งนะครับ นี่เราเข้ามาข้างในกันแล้ว เรามาเจอจ้าเอ๋โอ้ย เขาไม่ทักทายเราเลยอ่ะ มีกระเป๋าสัมภาระนะครับกระเป๋าสัมภาระตั้งแต่ยุค ดำดุกดำดุยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือตั้งแต่สมัยดึกดำดุยนะครับ
ดึกกันเลย
มีวงมีหมวกนะครับ
นี่เบรกมือ
นี่นะครับ
อ๋อเอาไว้ ขั้นไว้ไม่ให้มันไหล
เบรกมือเขาว่าเบรกมือ
อ๋อเจาะทำอุโมงค์ทำรางรถไฟ
เนี่ยดูดิ มันเจาะ
นี่นะครับเราพามาชมรถไฟรางคู่ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้ นี่คือศูนย์รวมเหรอ
นี่คือเป็นศูนย์ถ่วงครับอ่ะศูนย์รวมก็ได้ครับ
ว่าไง
เราตามต่อมาดามจิลินดานะครับ
จิรดา
พอจิรดานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโทรศัพท์สมัยก่อนนะครับ ปีละโวมาโวนะครับ
แต่ที่ว่าไม่ใช่เขาว่าเครื่องโทรเลข
อ๋อ เอานี่ก็ได้นะครับโทรศัพท์ อันนี้ก็ น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง เป็นแผ่นเหล็กนะครับ มีประวัติเยอะแยะเลยนะครับใครที่สนใจมาก็มาอ่านเองนะครับ
ได้แหละ
มีประวัติเยอะแยะนี่เรา bye bye หุ่นก่อนนะครับ bye bye หุ่นเอ้ยเราไปต่อรถไฟรางคู่ไม่จบครับวันนี้ ดูนะครับมีป้ายบอกเยอะแยะเลยครับ สนใจจะมาก็มาเลยครับ ค่าเข้าเพียงสิบสองบาทต่อคนครับ นี่ก็น่าจะเป็น ที่ซ่อมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหัวรถไฟที่ใหม่นะครับทาสีเหลือง ดูนะครับคนดื้อคนดื้อเขาจะขึ้นไปแล้วครับ ดูคนที่ดื้อเขาขึ้นไปแล้วครับ มันได้ขึ้นไปแล้วครับ แล้วก็ถ่ายรูปเรียบร้อยสิบสองบาท
รูประบาท
เราจะไปต่อกันอีก ห้องโถงหนึ่งโรงงานหนึ่งนะครับเราไปแอบดูความซนของคนนะครับ เราไปแอบดูความซนของคนนะครับดูเขาจะทำอะไรกัน เอื้อมไม่ถึงนะครับ นี่เรามาดูหัวรถไฟอีกตู้หนึ่ง หัวรถไฟเก่านะครับ นี่ก็เป็นอีกหัวหนึ่งนะครับ ที่นี่เขาอาจจะเรียกว่าเป็นสุสานรถไฟก็ได้นะครับ เราก็ได้กลับออกมาข้างนอก เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินดูรถไฟเก่าไปเรื่อยๆนะครับมีทั้งใหม่ทั้งเก่า นะครับที่นี่เป็น สุสานรถไฟเก่าก็ได้นะครับ มีทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับ ใครตาดีเห็นเลขก็ดูเองนะครับ นี่อายุเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องมาสอบถามเอง เพราะผมก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องนะครับ นี่เราก็จะเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นรถไฟมีห้องมีห้องนงห้องน้ำด้วยนะครับ นี่มีห้องน้ำข้างใน ไม่เคยขี้กันไหม นี่ห้องน้ำรถไฟ นะครับรถไฟ ก็เหมือนรถไฟรางคู่ นี่นะครับเป็นล้อรถไฟที่ใหญ่มากนะครับสังเกตที่มือครับ ใหญ่เอามากๆเลยครับ ผมตั้งแต่ผมถ่ายมานี่รู้สึกว่า ล้อรถไฟยางหายหมดเลยครับไม่มียางสักเส้นเลยครับ นี่นะครับใครที่สนใจจะมาเชิญนะครับเชิญมา ใครที่อยากเสียตังค์ก็เชิญมาครับมาเสียตังค์เลยนะครับ เชิญมาครับค่าเข้าสิบสองบาทนะครับ จะมีบัตรให้ชมแบบนี้นะครับ ค่าเข้าสิบสองบาทนะครับ แล้วก็เขาก็มีห้องน้ำบริการครับห้องน้ำบริการอยู่ข้างล่าง อ๋อเย็นนะครับ นี่นะครับรู้สึกว่าเย็นมากนะครับ
พี่บ่าวต้อง
เราก็จะได้กลับกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้พาชมสุสานรถไฟจบแล้วนะครับ